เมมเบอร์ก็คุยกันเรื่องนี้บ่อยนะว่าแบบสภาพตัวเองตอนเป็นแฟนจะเป็นยังไงหนูต้องเป็นคนติดแฟนมากแบบติดแฟนโมบายจะต้องเป็น เราต้องเป็นแบบเด็กติดแฟนแน่ๆเลยติดแฟนที่แบบว่าติดแฟนจริงๆที่แบบเธออะไรอย่างเงี้ยแบบพี่น้ำหนึ่งมีแฟนต้องเป็นสายแบบจะเป็นสายน้องแน่แบมบูอะพูดขึ้นมาคำนึงคือหนูว่าขำมากเลยหนูรู้สึกได้ว่าคนที่เป็นแฟนพี่เป้ได้ต้องเป็นคนประเภทเดียวกันถ้าจะคบกับเขาเป็นแฟนได้ต้องไม่เซาซีเหมือนกันนะคือถ้าเธอเป็นคนเซาซีแบบเธอต้องตอบไลน์เราตลอด24ชั่วโมงนะพี่เป้คงอ๋อ เลิกไหม
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง
พูดถึงไอเนี้ยเป็นแฟนกันแล้วจริงๆอ่ะ member ก็คุยกันเรื่องนี้บ่อยนะว่าแบบเขาเรียกอะไรนะสภาพเหรอเรียกว่าสภาพได้ไหมสภาพตัวเองตอนเป็นแฟนจะเป็นยังไงอย่างงี้เหรอ เขาเรียกว่าสภาพปะวะเขาเรียกอะไรอะภาพตัวเองตอนเป็นแฟนเป็นยังไงอย่างงี้ปะ ก็เคยคุยแบบนั่งๆคุยกันว่า คิดไม่ค่อยออกเหมือนกันว่าตอนตัวเองเป็นมีแฟนเป็นยังไงคือบางคนเขาก็เคยมีแฟนมาแล้วใช่ไหมแต่อย่างเราไม่เคยมีก็จะแบบ คิดบ้างไหมว่าแบบตอนเรามีแฟนจะเป็นยังไงจะเป็นคนติดแฟนไหมยังไงอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบเหมือนคุยกับ member เลยว่าหนูก็เลยบอกไปเลยว่าหนูมั่นใจ 100% ว่าหนูต้องเป็นคนติดแฟนมากแบบติดแฟนแต่ไม่ได้ตัวติดแฟนที่ไม่ใช่ตัวติดกันติดแฟนที่แบบมีอะไรจะนึกถึงเขาเป็นคนแรกอะไรอย่างงี้มากกว่างงไหมอะสภาพฟังแล้วแปลกๆภาพก็พอภาพก็ได้ภาพตอนมีแฟนคิดว่าหนูน่าจะเป็นคนติดแฟนติดแฟนที่ไม่ได้หมายถึงแบบเราต้องตัวติดกันตลอดเวลาฉันทักไปเธอต้องตอบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่หนูน่าจะเป็นประเภทที่เวลามีเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นทุกข์หรือสุขอะไรเงี้ยจะแบบจะต้องนึกถึงเขาเป็นคนแรกแน่เลยแบบเฮ้ยเธอวันนี้ฉันเจอเรื่องนี้มาแล้วก็พิมพ์ไลน์ไปหาเขาเลยคือเธอจะตอบพรุ่งนี้ก็เรื่องของเธอฉันถือว่าฉันบอกแล้วหนูน่าจะเป็นประเภทนี้เพราะว่าหนูอ่ะมีเพื่อนใช่ปะแล้วเพื่อนอ่ะชอบบอกว่าหนูไม่ค่อยตอบไลน์คือหนูก็บอกเพื่อนเหมือนกันว่ามีเรื่องอะไรอ่ะพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยถ้าเราอยากตอบเราตอบเองแต่ถ้าไหนเราไม่ตอบอาจจะรับรู้แล้วแต่ว่าตอบในใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าหนูมีแฟนคงไม่แบบถึงขั้นเธอต้องตอบไลน์เราตลอดเวลาเธอต้องรับสายเราตลอดเวลาคนเรามันว่างไม่เท่ากันอะแบบ <laughs> บางทีฉันว่างเธออาจจะไม่ว่างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะอ่านอาจจะส่งสติกเกอร์ให้หนึ่งอันก็ได้อะแต่ว่าตอนนั้นคุยกันไปอะไรนะโมบายคุยกันถึงโมบายว่าแบบโมบายจะต้องเป็น เราต้องเป็นแบบเด็กติดแฟนแน่ๆเลยติดแฟนที่แบบว่าติดแฟนจริงๆที่แบบเธออะไรอย่างเงี้ยแบบ ต้องเงี้ยวตรงงูอ่ะเข้าใจปะ คุยกันแล้วชวนเลยต้องตังเงี้ยวตรงงูแน่ๆเลยอ่ะแบบโมบายต้องเป็นสายแบบ ติดแฟนแบบอยากอยู่กับเธอตลอดเวลาแบบมีเธอต้องมีฉันอะไรอย่างเงี้ยแบบไปไหนต้องไปด้วยกันเป็นแพ็คคู่ชัวร์นี่คือแบบภาพที่คุยกันอะไรนะคุยกันว่าแบบพี่น้ำหนึ่งมีแฟนแล้วนั้นคุยกันบนดาดฟ้าฉันจำได้พี่น้ำหนึ่งมีแฟนต้องเป็นสายแบบจะเป็นสายน้องแน่แบบน้องรู้สึกว่าพี่น้ำหนึ่งมีแฟนน่าจะน้องอะน้องแบบเอ้ยเธอวันนี้เหนื่อยไหมแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบงงมากคือ เหมือนคุยกันแล้วก็งงๆอ๋อมีแบมบูอ่ะพูดขึ้นมาคำนึงคือหนูว่าขำมากเลยแบมบูบอกว่าพี่เคยคิดปะว่าแบบถ้าใครได้เราเป็นแฟนนะต้องโชคดีมากแน่ๆเลยแล้วน้องก็แบบ อย่างเงี้ยสภาพอย่างเงี้ยอยู่บนโต๊ะอาหารอย่างเงี้ยแล้วก็ พี่เคยนึกปะ ว่าถ้าใครแบบว่าได้เราเป็นแฟน โชคดีมากเลยนะเพราะว่าหนูจะรักเขามากเลยพี่แล้วหนูก็หันไปมองแบมบูแบบ แบม <laughs> แบมหลงตัวเองเหมือนกันเนาะ <laughs> แต่หนูเห็นด้วยนะแบบว่าก็เห็นด้วยแบบว่าว่ะพี่ว่าคนที่แบบได้แบมเป็นแฟนน่าจะโชคดีเพราะว่าแบบแบมแบบจริงจังแบมเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องที่แบมสนใจอะไรเงี้ยว่าใช่แบมจริงจังมากใช่คือหนูรู้สึกว่าแบมน่าจะเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องความรักอะไรเงี้ยแต่หนูอะไม่ได้รู้สึกว่า ถ้ามีใครเป็นแฟนหนูแล้วจะโชคดีนะไม่เพราะว่ารู้สึกว่าถ้ามีคนแบบมาเป็นแฟนกับหนูรู้สึกว่า หนูต้องเป็นลูกเขาแน่ๆเลยอะเพราะว่า หนูเป็นคนนิสัยเด็กอะ นิสัยเด็กเยอะมากเลยอะรู้สึกว่าหนูในตอนนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนใครเลยแบบเหมือนหนูเอาภาระไปให้เขาเลยไม่ได้หนูต้องเป็นผู้ใหญ่ให้มากกว่านี้ นะจ๊ะคิดภาพพี่เป้มีแฟนไม่ออกพี่เป้ก็เห็นด้วยกับประโยคแบบนะที่แบบใครเป็นแฟนเราต้องโชคดีมากแน่ๆเลยพี่เป้แบบใช่พี่เห็นด้วยจำได้พี่เป้บอกเห็นด้วยเพราะว่าเราจะรักเขามากอะไรอย่างเงี้ยสงสารแฟนพี่เป้ไม่หนูว่าหนูรู้สึกได้ว่าคนที่เป็นแฟนพี่เป้ได้ต้องเป็นคนประเภทเดียวกันงงปะคือพี่เป้อะไม่ใช่คนขี้รำคาญหรือว่าเป็นคนขี้รำคาญคือพี่เป้เป็นคนไม่อะพี่เป้เป็นคนไม่ชอบคนเซาซีทุกคนคือเขาเป็นคนไม่ชอบคนเซาซีรู้สึกว่า ถ้าจะคบกับเขาเป็นแฟนได้ต้องไม่เซาซีเหมือนกันนะคือถ้าเธอเป็นคนเซาซีแบบ เธอต้องตอบไลน์เราตลอด24ชั่วโมงนะพี่เป้คงอ๋อ เลิกไหมแต่ว่าเขาเป็นคนไม่ชอบคนเซาซีเฉยๆแต่ว่าน่าจะเป็นมุมแฟนที่น่ารักอยู่ <laughs> นอนเช้าตื่นเย็น หนูว่าคนเป็นแฟนกันอะมัน คือหนูไม่เคยมีแฟนทุกคนแล้วให้หนูมาพูดเรื่องนี้อีกแหละคือหนูไม่เคยมีแฟนหนูก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนเป็นแฟนกันมันต้องเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ามันต้องต่างกันมากๆเพื่อจะได้ดูแลกันได้เช่นไม่ชอบกินข้าวเช้าต้องคบกับคนชอบกินข้าวเช้าเขาจะได้ชวนมากินข้าวเช้าหรอหรือว่าต้องคบกับคนที่ไม่ชอบกินข้าวเช้าเหมือนกันจะได้ไม่มีใครมาบังคับกันคือหนูไม่รู้ทุกคนเพราะหนูยังไม่เคย <laughs> หนูก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนเราควรจะคบคนที่เหมือนกันไหมแต่หนูรู้สึกว่าคนที่เหมือนกันน่ะมันจะดึงดูดเข้ามาหากันหนูก็เลยคิดว่าส่วนใหญ่แล้วคนเป็นแฟนกันเขาก็ต้องมีส่วนที่เหมือนกันแบบเป็นส่วนมากอยู่นะไม่งั้นมันจะคบกันไม่ได้อะเข้าใจปะคือแบบสมมติว่าหนูเป็นคนโลกส่วนตัวสูงแล้วคุณเป็นคนแบบโลกส่วนตัวไม่สูงคุณเป็นคนชอบเข้าหาโลกส่วนตัวคนอื่นอย่างเงี้ยคุณเป็นคนชอบอยู่ในโลกของทุกคนหนูก็คงจะไม่ยุ่งกับคุณอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าฉันเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเธอจะมาเข้าในโลกฉันไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ยหนูอะ ไปดูดวงมา <laughs> หนูไปดูดวงมา แล้วเขาก็บอกว่าแบบว่าเป็นดวงที่มีเนื้อคู่แบบว่าเฮ้ยเราจะมาคุยเรื่องนี้กันเอาจริงๆนะอยู่หอเราดูดวงกันบ่อยมากที่แบบเป็นดวงใน YouTube อะ แล้วก็ให้ที่เขาให้เลือกหินให้เลือกไพ่ให้เลือกของแปลกๆอะไรพวกนี้ใช่ปะแล้วก็มาเปิดไพ่กันที่หอดูกันบ่อยมากแบบหยุดแป๊บนึงแล้วก็เงยหน้ามองกันหนูได้กองหนึ่งแหละพี่เป้ได้กองสี่โมบายได้กองสี่เหมือนกันหรือบางทีแบบพี่ผักได้กองหนึ่งเหมือนหนูอะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอเคแล้วก็นั่งฟังไปด้วยกันอะไรเงี้ยทุกสำนักทุกคลิปตั้งแต่ลายมือไม่ว่าจะเป็นลายมือหรือว่าดูดวงชะตาก็ตามเขาบอกว่าหนูจะมีเนื้อคู่ทุกคนหนูมีเนื้อคู่ที่มาจากชาติปางก่อนเฮ้ยเราก็ไม่อยากจะเชื่อนะเพราะว่า ตอนนี้ยังไม่เชื่อเรื่องความรักอะคือตอนไปดูดวงทุกครั้งหนูจะแบบเขาจะถามเลยดูเรื่องความรักไหมหนูก็จะ ยังอะค่ะหนูขอดูเรื่องการงานกับการเรียนก่อนได้ไหมคะแบบเรื่องความรักแบบเก็บไว้ท้ายๆชั่วโมงเพราะว่าเวลาดูดวงเขานับเป็นชั่วโมงใช่ปะเรื่องความรักก็เก็บไว้ท้ายๆชั่วโมงละกันแบบเป็นแถมๆถ้ามันแบบมีเวลาก็จะคุยถึงนะแต่คือเหมือนตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะเจอด้วยเราก็เลยแบบยังอะค่ะยังเอาไว้ท้ายๆชั่วโมงค่อยถามนะคะเอาตอนนี้เอาเรื่องการงานกับการเรียนค่ะอนาคตหนูจะรวยไหมคะ <laughs> ถามอย่างนี้แบบอนาคตหนูจะรวยไหมคะคือหนูจะไม่รวยนะแต่ว่าหนูเป็นคนเด็กแบบเป็นดวงพื้นเพแบบขยันอะไรอย่างเงี้ยแบบจะไม่อดตายหนูก็อ๋อเหรอคะอ๋อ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 อะไรอย่างเงี้ยหมอตอบดีๆนะ <laughs> บุพเพเขาบอกถึงจะมีบุพเพ แต่ว่าเหมือนเขาบอกว่าตอนเจอเฮ้ยอันนี้คือหนูแต่ว่าอันเนี้ยหนูอะดอกจันไว้นิดนึงหนูเริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะแบบ อาจจะดูแฟนตาซีไปนิดนึงแต่ก็หมอพูดมาแล้วก็เชื่อไปนิดนึงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าตอนหนูเจอเนื้อคู่หนูนะจะแบบสบตากัน สบตากันครั้งนั้นเธอตาตึงในฝันเลยแบบว่าสบตากันแล้วแบบมันจะรู้เลยว่าเนี่ยเนื้อคู่เราซึ่งหนูมีความแบบ คนเรามันจะปิ๊งกันได้เหรอคือหนูไม่เคยปิ๊งแบบไม่เคยมองหน้าใครแล้วแบบปิ๊งอะเก็ตปะอาจจะยังไม่เจอคนที่หน้าตาดีอะไรเงี้ยไม่จริงเพราะว่าในวงการคือคนแบบหน้าตาดีเยอะมากแต่ยังไม่เคยเจอใครแล้วแบบปิ๊งอะหนูก็เลยไม่ค่อยเชื่อสิ่งที่เรียกว่าปิ๊งอะรักแรกพบอะไรเงี้ยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ไม่ค่อยเชื่อว่ะมันคนเรามันจะแบบเดินผ่านกันแล้วมองหน้าแล้วก็ อย่างนี้เลยเหรอไม่รู้อะมันดูว่าไปนิดนึงอะคือแต่เขาก็พูดมาหนูก็ไม่รู้อะไม่รู้คือฉันยังไม่เคยเจอคนที่ฉันรู้สึกใจเต้นแรงคือเก็ตปะแล้วชีวิตนี้ฉันจะมีแฟนได้ไงวะเพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่ชอบเอาคนไม่ชอบเอาเพื่อนมาเป็นแฟนเก็ตปะคือถ้าเรารู้จักกันในฐานะที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วคุณจะได้อยู่ในโซนนั้นตลอดไปเราจะไม่มีการขยับเขยื้อนความสัมพันธ์เด็ดขาดเหมือนวางไว้เลยว่าคนนี้คือเพื่อนคุณจะเข้ามาในสเปซของเราได้เท่านี้คนนี้เป็นพี่คนนี้เป็นน้องคุณสามารถเข้ามาในสเปซของเราได้เท่านี้ซึ่งหนูเลยค่อนข้างมั่นใจว่าหนูจะเป็นคนไม่เอาเพื่อนมาเป็นแฟนแบบ 1,050 ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาเพื่อนมาเป็นแฟนแต่สมมติว่าเราออกจากวงไป อย่างเงี้ยไม่อยากถึงขั้นแบบเป็นแฟนเขาแล้วแบบพยายามเข้ามาอยู่ในโลกของเราอย่างเงี้ยหนูจะไม่อยากเพราะว่าอะไรไม่ใช่ว่ารังเกียจหรืออะไรนะคือหนูอ่ะไม่อยากเป็นไอ้น้ำใสในชีวิตเขาอ่ะคือ ถ้าเราสนิทกันใช่ปะคุณก็จะรู้เช่นเห็นชาติ ทุกอย่างทั้งด้านที่ดีแล้วก็ไม่ดีของหนู หนูจะกลายเป็นแบบไอ้น้ำใสในชีวิตคุณ ซึ่งแบบไม่ได้อะคือบนโลกนี้ฉันอยากให้ยังมีคนที่รักฉันเป็นแบบน้ำใส น้องน้ำใสมามีน้ำใส น้ำใสลูกอยู่ ช่วยรักฉันในมุมที่เป็น BNK48 แบบว่าอย่ามาสนิทกัน อย่าให้ฉันได้เป็นไอ้น้ำใสในชีวิตเธอเลย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
รักนั้นได้กับอยากรักใครแอบเก็บมันอยู่ข้างเดียวเอาไว้ นานจะมีถ้อยคำนับร้อยนับพัน อยู่ในใจแอบมองไปว่าชอบเธอทุกวัน แค่นั้นพอสุกี้ดา